ทุกคนวันนี้จะพามาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับแถวบางพรมนะครับตลิ่งชันร้านนี้ครับพรพบก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเขาตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันเก่านะครับนี่ฮะมาถึงไม่รอช้าเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆขั้นตอนการต้มเนื้อให้เพื่อนๆดูก่อนเลยว่าน่าทานขนาดไหนแล้วเขาสับนี่คือชิ้นใหญ่มากๆต้องบอกแบบนี้นะครับวันนี้เราสั่งเป็นเส้นหมี่ขาวแห้งนะครับเขามีแต่เส้นหมี่อย่างเดียวนะครับบอกไว้ก่อนร้านนี้นะครับกับเกาเหลาอันนี้ฮะดูการ ใส่ซีอิ๊วดำของเขาเหมือนศิลปะเหมือนกันนะครับแค่นี้ก็หน้าตาน่ารับประทานแล้วนะครับและที่ดีและเด็ดก็คือเนื้อเขาให้ชิ้นใหญ่มากนะครับผมสั่งเป็นเนื้อเปื่อยกับเอ็นนะครับเนื้อโกเบวันนี้ไปหมดนะครับผม นี่ฮะแค่นี้ก็หน้าตาน่ารับประทานแล้วครับเติมผักโรยนะครับแล้วก็กระเทียมเจียว นี่ฮะ แค่นี้เองพริกไทยผงปรุงรสและอีกชามหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกาเหลานะครับ เขาจะลองด้วยผักกาดหอมนะครับแค่นี้เองนะครับทีเด็ดอยู่ที่เนื้อนะครับต้มมาแบบ ร้อนๆเลยนี่ครับเติมน้ำซุป ได้แล้วนะครับเกาเหลาของเรานะครับ แค่นี้เองปรุงเครื่องปรุงน่ากินไหมแล้วก็เกาเหลานะครับแล้วดูเอ็นเขาชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลยให้มาแบบนี้เลยนะฮะมาเดี๋ยวมาลองชิมแล้วลองบอกกันหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงขอชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปใช้ได้นะครับนี่ฮะ ดูเนื้อเปื่อยเขาก่อนชิ้นใหญ่มากต้องบอกแบบนี้ ใส่น้ำจิ้มนิดหนึ่งนะฮะเพื่อเพิ่มรสชาติ ประมาณนี้นะครับราดเข้าไปนะครับให้มันฉ่ำๆคือดีครับเปื่อยไม่มีกลิ่นคาวเลยต้องบอก แบบนี้ อร่อยครับนี่ฮะ เนื้อแต่ละชิ้นใหญ่มากนะฮะแล้วผมก็สั่งเส้นหมี่ขาวแห้งนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับว่าเส้นเนี่ยมีเส้นเดียวที่ร้านเขานะฮะอร่อยจริงๆนะครับ คลุกกับซีอิ๊วมา ก็คือจบเลย นะฮะร้านเนี้ยเปิดตั้งแต่ 9:30 นจนกว่าของจะหมดนะครับลองมาดูกันได้นะครับแล้วพี่เจ้าของร้านเขาฝากมาบอกนะครับว่าสิ้นเดือนพฤษภาคมเนี้ยเขาจะย้ายร้านแล้วนะครับแต่ไม่ทราบว่าย้ายไปตรงไหนนะครับติดตามได้เพจของเขานะครับขอบคุณครับผม